สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็เป็นโอกาสวาระอันเตรียมฮับปีใหม่เนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แม่ไซเพิ่นก็ได้กะเกียม
ได้กะเกียม
ขันห้า
มีขันห้า
ต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ถือว่าฮับเอาโชคเอาชัยในปีต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
ดอกไม้ 12 โมง 00
ถือว่าใกล้แล้วเด้อนี่เด้ ใกล้แล้วเด้ ใกล้แล้วเด้ ใกล้แล้ว 11 โมงกว่าแล้วนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่พี่น้อง แล้วก็มีเงินมีคำมาใส่ ฮับเอา
มีใบเงินใบคำ ฮับเอาโชคปีใหม่เนาะ ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ชัย เอา
คนลาวเฮาเลยก็เคยเฮ็ดแนวนั้นเนาะ พ่อแม่พาเฮ็ดแนวนั้นเด้ ว่าปีใหม่แล้วมันฮับเอาเงินเอาคำ แล้วก็มีขันห้า
ฮับเอาโชคเอาชัยทุกอย่าง
เอาโชคเอาชัยเด้ เตรียมไว้แล้ว แม่ไซเตรียมไว้ ถือว่า 1 โมงยามใด 12 โมง 00 น่ะ ถือว่ามันก็นับถอยหลังเนาะพี่น้อง แล้วก็เริ่มฮับเอา ฮับเอา มีแต่แนวจบแนวดีแหละเนาะ มีแต่โชคแต่ชัย แต่ร่ำแต่รวย อยู่ดีมีแฮง ครอบครัวกอดกันกุ่งฮุ่งเฮือง ฮับเว้าเอาแนวดีแหละพี่น้องเอ้ย
นี่พ่อวงก็ขอขอบอกขอบใจเนาะ มายังอันผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ที่ให้ความคิดความเห็นเกี่ยวกับการเฮ็ดช่องยูทูบของน้องตู่พ่อวงใน 1 ปีที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ แม่นว่ายังบ่ทันอันผ่านกฎเนาะ ก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับผู้ติดตามก็ได้อยู่ 956 คนในปัจจุบันนี้นะ
แม่น
เนาะ แล้วก็ผู้ติดตามกัน อันชั่วโมงติดตามก็ได้อยู่ 2,000 ชั่วโมงแล้วเนาะ น้องตู่พ่อวงก็ดีใจ ดีใจนำพี่น้อง FC หมดทุกท่านเนาะ เริ่มตั้งแต่ผู้สนับสนุน ผู้ให้ความคิดเห็นก็คือแม่น้อยแฟมิลี่เนาะ พ่อวัน TKS เนาะ น้องอ้น
มหาไซ
อ้นใหญ่นะ แล้วก็อ้นน้อย แล้วก็ครอบครัวสาวผู้ไทยเนาะ ที่ให้ความคิดความเห็นเบื้องต้นเนาะ ต่อจากนั้นพ่อวงก็ได้เฮ็ดช่องยูทูบเนาะ ในการเฮ็ดกะผิดๆ ถูกๆ พี่น้องเอ้ย กะอันพยายามเอาบทเรียนที่เพิ่นแนะนำ โดยเฉพาะแม่นอ้นใหญ่เนาะ แนะนำให้ในการเริ่มตั้งแต่ตัดต่อคลิปเนาะ ตัดต่อคลิปเอาภาพขึ้นหน้าจอเนาะ ทั้งหมดนี่ก็แม่นว่าน้องตู่
น้องตู่แหละเป็น
น้องตู่เลยเป็นผู้ตัดต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ນ້ອງຕູ້ເກັ່ງຫຼາຍເດີ້ ແມ່ຍັງບໍ່ເປັນ.
ພໍ່ນະເປັນຜູ້ຖ່າຍທຳເນາະ ນ້ອງຕູ້ເປັນຜູ້ຕັດຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປະກອບ
ເນາະ ແນວໃດກໍຕາມ
ເລັກໆນ້ອຍໆ
ຈົ່ງ <laughs> ຂໍຄວາມໃຫ້ກຳລັງໃຈໃຫ້ແກ່ນ້ອງຕູ້ຕໍ່ໄປອີກເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຢ່າຟ້າວລົດລະປະວາງໄດ໋ ປີຕໍ່ໄປນີ້ຍັງຝາກຄວາມຫວັງໄວ້ກັບບັນດາທ່ານທຸກໆທ່ານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍໃຫ້ນ້ອງຕູ້ໄດ້ມີເງິນເນາະ ໃນການເຮັດຢູທູບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລາຍໄດ້ຊື້ຂະໜົມ.
ເພາະວ່ານ້ອງຕູ້ກະຢູ່ກັບທີ່ເນາະ ໄປໃສກະຍາກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກະເຮັດຫຼິ້ນໂທລະສັບໄດ້ໝົດທຸກຢ່າງ. ໃນໂອກາດປີໃໝ່ນີ້ເນາະ ຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນ FC ທຸກໆທ່ານເນາະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ມີແຕ່ໂຊກ ມີແຕ່ໄຊ ມີແຕ່ຄວາມສຸຂີມັ່ງມີ ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ກ້າວໜ້າຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຄິດເງິນໄດ້ເງິນ ຄິດຄຳໄດ້ຄຳ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ້ຂ້ານ້ອຍເດີ້.
ນ້ອງຕູ້ ເງິນບາດໄຫຼມາ ເງິນໂດລາໄຫຼເຂົ້າ.
ເງິນບາດໄຫຼມາ ເງິນໂດລາໄຫຼເຂົ້າ ວ່າຊັ້ນນ້ອງຕູ້ວ່ານະ. ເພິ່ນກໍອວຍພອນເປັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ວົງດີໃຈຫຼາຍເນາະ ຄອບຄົວພໍ່ວົງດີໃຈຫຼາຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ທີ່ມີພີ່ມີນ້ອງໃຫ້ກຳລັງແຮງຈິດແຮງໃຈໃຫ້ແກ່ນ້ອງຕູ້ພໍ່ວົງ. ສູ້ ສູ້ ສູ້ເນາະ.
ເຂົ້າມາຄອມເມັນ ເຂົ້າມາຕິດຕາມ.
ເອົາ ຂໍຝາກເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຝາກໃຫ້ຮອດ 1000 ຊັບໄວໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍຝາກເດີ້ ຂໍຝາກເດີ້ ແລ້ວກະຊົ່ວໂມງຕິດຕາມກໍໃຫ້ມັນເຖິງ 4,000 ຊົ່ວໂມງເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ໄດ້ 10,000 ຊັບວ່າຊັ້ນນ້ອງຕູ້ວ່າ ຂໍໃຫ້ໄດ້ 10,000 ຊັບພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ເອົາ ເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ດີໃຈ ດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນທີ່ຜ່ານມາເນາະ ເທື່ອໜ້າຂໍຝາກຕໍ່ໆໄປເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້.
ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງນ້ອງນ້ອຍແຟມິລີເນາະ ທຸກໆຄົນຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຄົນ.
ປີໃໝ່ໃຫ້ມີແຕ່ໂຊກແຕ່ໄຊເນາະ ອັນຕູ້ເນາະ.
ເຮັງໆລວຍ
ໆ. ໃຫ້ເຮັງໆລວຍໆ ວ່າຊັ້ນນ້ອງຕູ້ວ່ານະ. ແຕ່ລະຄົນໃຫ້ໄດ້ແສນຊັບ ແສນຊັບວ່າຊັ້ນເດີ້ ພີ່ນ້ອງເດີ້. ສຳລັບ ปี 2022 ที่จะมาถึงนี้ ขอให้ทุกๆ ท่านจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ มัน FC ทุกท่านเนาะ และก็ผู้ที่น่าฮักทุกๆ คน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีความสุขีมั่งมี ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
เงินบาทไหลมา เงินดอลลาร์ไหลเข้า เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง สุขกายสุขใจ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้สุขีมั่งมีร่ำรวยร่ำรวยกันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ
ตลอดปีใหม่ ตลอดปีใหม่
ตลอดไป ตลอดปีตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ หายจากพยาธิโควิด-19 เด้อพี่น้องเด้อ ตอนท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ขอบใจหลายๆ สบายดี
สบายดี
สบายดี.